อันนี้ไม่ได้ละ คิดว่าไม่ได้ สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับกาแฟกันแล้วกับรีวิวตาแตก
Let's go. 뭘 걱정하는데 너 Let go.
เวลาทุกคนอยากจะเปลี่ยนสีผมใช่ไหมคะทุกคนจะนึกถึงอะไรบ้าง เราก็จะนึกถึงร้านเสริมสวยร้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเกิดว่าแบบใครมีฝีมือหน่อยก็แบบอาจจะจ้างเพื่อนมาให้เพื่อนแบบว่าโกรกสีผมให้อยากเปลี่ยนสีผมแบบนี้ ซึ่งปัจจุบันนี้เราสามารถเปลี่ยนสีผมได้ตัวเองแล้ว พอพูดถึงการเปลี่ยนสีผมใช่ไหมทุกคนก็จะนึกถึงการแบบว่าก็จะต้องกัดสีผมก็อาจจะเสียต่างๆนานาใช่ไหมแต่ว่าวันนี้สิ่งที่กาแฟจะเอามารีวิวนะทุกคนบอกเลยว่าหาซื้อง่ายมากแล้วก็ไม่ทำให้ผมเสียด้วยนะฮะนั่นก็คือนี่เลยครีมเปลี่ยนสีผมนะครับ Petti Como นะฮะซึ่งบอกเลยว่าอันนี้เราสามารถหาซื้อได้ในเซเว่นในราคาเพียงแค่ 49 บาทเท่านั้น Oh my gosh คือแบบมันถูกมากทุกคนแล้วแบบมาในซอง packaging แบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะฮะทุกคนซึ่งอันเนี้ยทาง Petti Como เขาเนี่ยครับก็ออกแบบมาทั้งหมดเนี่ยคือ 3 สีด้วยกันนะครับคืออันนี้คือสีที่กาแฟได้มานะครับอันนี้ก็จะเป็นสี Ash Brown นะครับแล้วก็จะมีสี Gold Brown แล้วก็ Rose Pink ด้วยนะครับซึ่งมาในแพ็กเกจที่บอกเลยว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากอันนี้คือสิ่งที่เรามองครั้งแรกแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาบรรจุมาในนี้นะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกระดาษรีไซเคิลนั่นเองคือเขาก็บอกมาอีกว่านะคะในนี้นะครับก็คือสามารถบำรุงและเปลี่ยนสีผมเนี่ยภายในเวลาคือ10 นาทีโอ้โห oh my god ก็คือมันเร็วมากๆนะคะถ้าเกิดว่าแบบว่าใครอยากแบบสวยแบบเร่งด่วนอันนี้ตอบโจทย์จ้ะวิธีใช้ของเขานะครับก็คือหลังจากสระผมนะครับให้เช็ดผมนะครับให้แบบว่ามีความแบบเปียกหมาดๆนะครับหลังจากนั้นก็บีบครีมอันนี้ทาลงไปในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็ทิ้งไว้แค่10 นาทีก็จะได้ผลลัพธ์นะครับเฮ้ยทุกคนกลิ่นดีมากเลยอะ กลิ่นแบบไม่เหม็นอะถ้าแบบเรารู้ถ้าเกิดว่าเป็นแบบทั่วไปอะมันอาจจะเหม็นใช่ปะแต่เนี้ยไม่เหม็นว่ะ เราไปลองทำกันเลยดีกว่าเพราะว่าอยากจะบอกว่าผมกาแฟค่อนข้างจะเป็นสีดำไม่รู้ว่าพอทาไปแล้วอะ มันจะเป็นแบบสีชัดไหมแต่ว่าในใจก็แอบคิดว่าไม่น่าจะชัดเพราะว่าโดยปกติแล้วที่เป็นทรีทเมนต์พวกสีผมอะไรเงี้ยคือจะต้องมี base สีผมที่ค่อนข้างอ่อนก่อนถ้าเกิดว่าอยากได้อะไรสีที่มันชัดขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือ ไปดูกันดีกว่าว่าจากสีผมประมาณนี้มันจะเปลี่ยนไปเป็นจะได้นะเจ้านะฮะโดยกาแฟก็จะทำตรงนี้ให้ทุกคนเห็นกันไปเลยจะพร้อมๆกันนะคะขั้นตอนแรกก็คือเขาบอกมาว่าต้องไปสระผมก่อนนะคะให้ผมสะอาดแล้วก็ให้เช็ดผมให้เปียกหมาดๆใช่ไหมซึ่งกาแฟก่อนที่จะมาเปิดคลิปอันนี้คือกาแฟก็ได้สระผมมาแล้วนะคะแต่ว่าผมก็แห้งไปแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาทำให้ผมเราเนี่ยเปียกนะคะด้วยกัน ฟอกกี้จ้า ซึ่งทุกคนเห็นหรือเปล่าว่าฉันตัดผมใหม่นะจ๊ะ เพราะว่าโควิด -19 ทำให้เราแบบว่าไม่ได้ตัดผมนะฮะเราก็จะเป็นแบบอีเพิงนะฮะประมาณนี้ผมเราก็เปียกหมาดๆแล้วนะคะเราก็จะมาบีบตัวเนื้อครีมลงกันไปเลยนะครับ1ซองอ่ะเขาเขียนมาเลยนะครับว่าสามารถใช้ได้กับผมที่ยาวแบบประบ่าซึ่งผมกาแฟคือยาวมากจ้ายาวไปถูไปเลยจ้าก็คือคิดว่า1ซองก็พอแล้วนะฮะคือไม่มีถุงมือด้วย นะก็จะใช้ถุงก๊อบแก๊ปอันนี้เอานะคะถ้าเกิดว่าใครมีถุงมือก็ใช้ถุงมือนะคะจะได้ไม่ลำบากนะฮะ บีบลงมาก่อนสักนิดนึงเพราะมันหอมมากจริงๆนะดูดิเนี่ยเห็นนะเนื้อครีมก็จะมาประมาณนี้นะคะทุกคนทุลักทุเลจังเลยอ่ะไม่มีถุงมืออ่ะโอเคแล้วก็ปาดลงไปเลย อันนี้ไม่ได้ละคิดว่าไม่ได้ใช้ถุงพลาสติกไม่ได้มือแม่งเลยมือมันเลยนี่แหละมือเรานี่แหละเลิศถ้าเกิดว่าสีติดยังไงก็เดี๋ยวรีบไปล้างนะฮะเราอย่าทำอะไรให้มันยาก นี่แบบนี้เลย แล้วก็ขยี้ขยี้หน่อยนะเพื่อแบบว่ามันทั่วๆนะคะทุกคน รู้ว่ามันจะติดสักแค่ไหนเหมือนกันถ้าเกิดว่าของเขาดีนี่บอกเลยว่าขายดีแน่ๆนะฮะนี่พูดเหมือนเขาจ้างให้รีวิวอะเปล่าเลยทุกคนซื้อเองจ้าฝากคลิปนี้ให้ถึงด้วยนะคะ Petti Como นะจ๊ะรีวิวแบบไม่มีถุงมือด้วยทุกคนเราชอบคือกลิ่นดีมากคือกลิ่นแบบ ไม่เวียนหัวกาแฟเป็นคนหนึ่งที่ชอบเปลี่ยนสีผมมากๆถ้าเกิดว่าใครแบบดู IG กาแฟนะก็จะมีทั้งแบบสีชมพูเอ้ยสีม่วงเอ้ยต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกครั้งที่ย้อมแบบนั้นคือผมเสียนะคะทุกคนสีชมพูที่ทุกคนเห็นกาแฟก็ใช้ทรีทเมนต์เหมือนกันแต่ว่าทรีทเมนต์อันนั้นกลิ่นแบบไม่ไหวจริงๆไม่ขอบอกแบรนด์ละกันนะครับตื่นเต้นนะไม่รู้ว่าสีจะแบบดีไหมอ่ะคือบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าออกมา perfect นะจ๊ะ Petti Como คุณคือแบรนด์เปลี่ยนสีผมหนึ่งในใจของฉันเลยจ้า นี่ขายของโอเคนั้นเดี๋ยวรอ10 นาทีนะคะทุกคน บริงทุกคนอันนี้ก็เสร็จแล้วจ้า10 นาทีผ่านไปนะคะผลลัพธ์ที่ได้บอกเลยว่ามันก็คือด้วยความว่าอย่างที่คิดไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าด้วยความที่กาแฟเบสผมมาเป็นสีดำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอมันทำออกมามันก็ไม่เห็นสีขนาดนั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปส่องกับไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะถ้าเกิดว่าเอามาส่องกับแบบมีแสงแดดหน่อยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเห็นแบบเป็นเลื่อมๆคือมันไม่ถึงกับเปลี่ยนให้แบบเป็นอีกสีหนึ่งเลยนึกออกไหมทุกคนคือถ้าจะให้เปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งก็คงจะต้องกัดให้แบบให้ผมมีเบสที่เป็นสีอ่อนกว่านี้นะฮะกาแฟก็จะให้คะแนนอยู่ที่8 คะแนนละกันครับโดยหักไป2คะแนนนะคะก็คือมี1เรื่องของฝานะคะคือ เปิดยากมาก คือหรือมันอาจจะเป็นที่เราหรือเปล่าที่เราไม่สามารถเปิดได้นะคะ หรือคนอื่นอาจจะเปิดได้ก็ได้ อันนี้ก็ไม่มั่นใจแต่ว่า first impression ได้ก็คือตอนเปิดอะค่อนข้างเปิดยากนิดนึงทุกคนคือกาแฟก็จะต้องใช้เล็บอะในการแบบเจาะเจาะเพื่อให้ตัวเกลียวมันขาดจากกันใช่ปะเอออันนี้ก็ยากนิดนึง ส่วนอันที่สองก็เออน่าจะเป็นเรื่องของสี เพราะว่ามันก็คือชื่อว่าเป็นทรีทเมนต์เปลี่ยนสีผมงั้นความเข้าใจหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าเออมันอาจจะแบบเปลี่ยนได้ตามเฉดสีนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอะมันก็ ไม่ได้ผิดที่แบรนด์นึกออกไหมมันก็อาจจะผิดที่คนทำอย่างเช่นชันก็คือที่มี base ผมเป็นสีดำอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าใครที่มี base ผมเป็นสีอ่อน อย่างเช่นสีขาว สีทองหรือว่าสีน้ำตาลที่แบบอ่อนๆหน่อยเออก็อาจจะเห็นสีทรีทเมนต์ที่มันชัดขึ้น แต่ว่าถ้าใครที่เป็นสีดำแบบดิฉันนั้นก็ไม่ได้จ้าก็จะได้เห็นคิดที่แค่แบบว่าที่เป็นเลื่อมๆเอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอออันนี้ก็เป็น2คะแนนนะครับ แต่ว่าที่ชอบมากเลยนะคะนั่นก็คือ1ก็คือ packaging ที่ทำจากวัสดุคือกระดาษที่รีไซเคิลนะครับ แล้วก็2ก็คือแบบหาซื้อได้ในเซเว่นเธอมันแบบสะดวกสบายนะครับ แล้วก็3เรื่องกลิ่นคือหอมมาก พูดเลยว่าหอมมากจริงๆ เออแล้วก็แบบว่ามีสีสันต่างๆเงี้ยก็ลองไปเลือกซื้อกันดูนะครับในเซเว่นราคา 49 บาทนะครับ อันนี้ไม่ได้ค่าสปอนใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ อันนี้ก็คือพูดตามที่ว่าเออตัวเองซื้อมาแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้นะจ๊ะ โอเค นั่นก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ดิฉันด้วยนะครับ อยากให้กาแฟรีวิวอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้พูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ นั้นวันนี้กาแฟก็ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
가슴 뛰게 한.